โอ้สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ
ยอดคุณแม่ครับยอดคุณแม่
นี่มาแล้วนางเอกมาแล้ว นี่นายต้องเฮ็ดอย่างไงเนี่ย
เอาเจ้าของรถอ่ะซื้อให้ด้วย
อ่ะ
ได้
นาย
โอ้เมื่อกี้ตกใจหมด นะ มันเหมือนรอยนะเนาะ
ฮะ
เป็นน้ำแป๊บ
ก็สะพายไว้ก่อน
แป๊บ
อ๋อ
อันนี้เราทำเองหรือว่าเรา
อ่ะ อันนี้ต้องเฮ็ดจังไดเนี่ยนายเฮ็ดบ่เป็นเลย
ป้ายแดงครับของแซมวิ่ง
บ่ฮู้ละ
วันนี้วัน
มาแล้ว
ดียามดี ทะเบียนนี่เลยครับ ใครจะไปซื้อหวยก็ไปซื้อเด้อ
พี่ปามาแล้ว
อันประมาณว่าสอบคนนี้ก็เราก็ต้องด้วยอะไรประมาณนี้
อันนี้
ฟังคนนี้ถ่ายรูปนะคะ
ฮะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปแซมถือกุญแจ
แล้วนี่ป้าเอาใส่ในรถนี่
ครับ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วครับ นี่แหละเจ้าของรถเขา
หนู
เออหนู หนู ต้องอุ้มยึดแน่นอน
นี่นะเจ้าของรถนะ
นี่ครับ ทำการมอบกุญแจทอง เล่นเก่งเลยว่าเล่นเก่งเลยนะ ใครจะถ่ายรูปหนูดิ่งมาทางนี้หน่อย
ไปถ่ายด้วยกันนี่ค่ะ
ไปถ่ายด้วยกัน
ถ่ายด้วยกันไหม
เอามาเดี๋ยวถือให้
เดี๋ยวพอจับสองมืออีก
จับสองมือให้เอา
ไอ้ป้าขอ ไปถ่ายด้วยกันใช่ไหมคะพ่อ
เอาเลยครับ
ป้าขอกล้องนี้ก่อนนะคะ
นี่นะ
หนึ่งสอง ขออนุญาตชิดๆกันนิดนึง
ชิดๆกันนิดนึง
โอเคค่ะ เอ๊ะขออนุญาตกันนิดนึง โอเคค่ะเอาไปเลย
จัดระเบียบกัน ยิ้มเลยว่ะ
หนึ่งสอง ไปภาพนี้นะคะ
อีก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเค เรียบร้อย อ่ะคืน
ไอ้อันนี้
เดี๋ยวน้องอุ้มจะถ่ายคลิปให้
อย่าจะไปเขย่ามันได้
อะไรครับ ฟิล์ม มีฟิล์มใหม่แล้ว
นี่นะ
เค
ยิ้ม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 แล้ว
ต้องเอาไปด้วย
เอาฟิล์มต้องเอาไปด้วยฝากไว้นี่ไม่ได้ป่ะ
อ๋อฝากไว้ที่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวมันเสียหาย
อ๋อโอเคเราอยากถ่ายรูปเดียวไหมหรือจะเอาถ่ายของเราไหม
ฟิล์มก็เตรียมมาก็จะยังไม่ได้ติด อีกหนึ่งภาพครับ
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ทำนี้ยังไง
โอ้
อ่ะหนูไปถือกุญแจกัน เดี๋ยวให้หนูอีก
อ๋อ ดีใจ
อ๋อ
เพื่อน
อ้าวหนูไปถือกุญแจไหม นี่เขาอยากถือครับนี่เจ้าของตัวจริงเลยก็ว่าอย่างนั้น อ่า หนึ่ง สองสามโอเค อ่ะ นี่ครับทำอีกหนึ่งภาพ
<laughs>
โอเคเสร็จแล้วคืนกุญแจเข้าไปตัวนี้ไม่ใช้แล้ว เอาเดี๋ยวนี้แล้วเราไป
เออ
กัน
นี่เรียบร้อยแล้ว
ต่อไปเราจะทำการ ไหว้
นะคะที่ผู้บอกจะที่จะทำที่นี่เป็นจริงนะคะ
บริการที่ดีอีสุนางรอง
ค่ะ ค่ะจะพาไปที่ศาลค่ะ ค่ะไปที่ศาล
ครับ
ขอให้เฮงขอให้เฮงขอให้รวยนะครับ
มาแต่เช้าเลยครับวันนี้โอ้ยช้างศึก
รอบัตรถึงศาลค่ะ
ถอดเท้าด้วย ต้องเอาไปฝาก
ฮะ
เอาไปฝาก แล้วเราอยู่
ให้เราจะเป็น
เดี๋ยวที่เขามา
อ๋อไปที่ตามมา
ขออนุญาตใช้วินาทีค่ะเราคือจะได้ปาซื้อการเห็นอะไร ขาเปล่านะคะ ท่องนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่คือสามตานะคะอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัจจพีคงคา ภุมมะเทวา ขมานิหัง สุจิตโต ที่นี่อธิษฐานเลยค่ะพี่คืออยู่ในใจรถคันนี้คำคูณนำเงินนำทองไหลมาเทมาค่ะ มีเสียที่ของที่ไปนะคะ
ไปกินข้าวหลาม
อืมข้างนอก
เดี๋ยวพาไปกินข้าวหลาม
ข้างนอก
ฮะ เอาเดี๋ยวจะพาน้องอุ้มไปกินข้าวหลามเลยเนี่ย
อืม
ไปปะ กินข้าวหลามปะ ฮะกินข้าวหลามไหมคะ ฮะ อย่างนะ อย่างนะ เว้ย จักบอกอีกอย่างเลย กินข้าวหลามไหม ฮะ อะไรนะฮะ
บ่บอก
เอ้ย เอา พ่อไปกินข้าวหลามเอาอย่าง เอ๊ะ เอา เอาไว้
แป๊บนึงนะคะถ่ายรูปให้แป๊บนึง
เอาพอถ่ายรูปนะถ่ายรูปยืนถ่ายรูป ยืนถ่ายรูปนะ
เขากล้องเลยค่ะ
ฮะ
เต้นไปเข่าไป
เอ้ย
เขากล้องนะ เผาเลยค่ะ
รถหนูเองเว้ยนะ เอา
ได้ละ
ได้รูป ป๊าด
โอ้เร็วอะแป๊บเดียวเอง
รูป
มาทำไมมาเร็วแท้
ครับ
ใส่ของนะคะหรือว่าเราจะขึ้นก็ได้นะคะภาษาขึ้นสายขึ้น สายปุ๊บเราถึงขึ้น
มืออาชีพมืออาชีพ
ก็ได้
ว้า
แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถใส่ของได้นะคะเผื่อ
วไม่นอนข้างล่างเลยตัวนี้
นอนได้เลยข้างล่าง
อยากใส่ <laughs> นะคะ
เป็นชอบนอน
นี่ก็สามารถชาร์จแบตนะคะชาร์จแบตโทรศัพท์ฝั่งข้างหลังนะ ได้เลยพี่ตาขอเนี่ยอธิบายตรงนี้นิดนึงตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มล็อกเด็กเด้อเผื่อบางทีไปกับเด็กน้อยนะคะ
ครับผม หืม อ๋อ
ข้างในถ้าสมมติเราดึงลงปุ๊บข้างในจะเปิดไม่ได้จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อข้างนอกเปิดให้
อ๋อ
นะคะคือปกติเราล็อกตัวนี้ใช่ไหมแล้วเราก็พอเราเอาปลดตัวนี้ออกแล้วเราก็ดึงมันก็เปิดได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าดึงตัวนี้ลงข้างในจะไม่สามารถเปิดได้เลย
ครับ ครับ ทางนู้นก็ไม่เปิดได้
ไม่เฉพาะสองฝั่งนี้
อ๋อ
ค่ะคือกรณีเหมือนคนใหญ่ไปก็เด็กหน่อย 2-3 ขวบอ่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วที่นี่เด็กหน่อยบางทีแบบอาจจะซนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เหมือนพ่อขับรถไปเนี่ยอยู่ๆลูกจะเปิดประตูอย่างนี้นะคะที่นี่เราก็กังวลไงเราสามารถล็อกตัวนี้ลงได้นะคะข้างในจะเปิดไม่ได้เลยนะคะ
อืม ครับ ล็อกเด็ก
ใช่ค่ะ
วันนั้นเราขึ้นเลยเนาะ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นะคะเดี๋ยวพี่ฟ้าคนนี้อธิบายนิดนึงนะคะก็คืออันนี้เราของแซมขับรถเป็นอยู่แล้วนะคะพี่ฟ้าไม่ห่วงเท่าไรดอกนะคะ
ครับผม
เปิดไฟหรี่ไฟจ้านะคะตามปกตินะคะอันนี้ไฟตัดหมอกนะคะอยู่
ครับผม
อาบน้ำถูโต
ข้างในเนาะ
หึ
แต่ที่นี่
ก็ต้องสบู่ชิงหลิง
แล้วที่นี่นะคะ
เอา
สูตรอาบน้ำ
แต่ที่นี่ถ้าสมมติว่าเราเปิดไฟจ้านะคะ ตอนกลางคืนไฟสูงหรือต่ำเกินไปหรือว่าเราบรรทุกของหนักๆนะคะไฟมันต่ำเกินไปไฟมันสูงเกินไปสามารถปรับระดับตรงนี้นะคะเป็นอีก 4ระดับนะคะอันนี้เราลองปรับดูตอนกลางคืนนะคะมันจะดังกิ๊กกิ๊กกิ๊กนะคะเป็นจังหวะของเขาเลยนะคะแล้วก็ฝากระโปรงรถฝาถังน้ำมันนะคะดึงออกถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มาที่ปรับกระจกนะคะ โดยเราถ้าเราต้องการปรับกระจกมองข้างนะคะหมุนไปฝั่งขวาปุ๊บเราก็โยกนะคะ
อืม
ขึ้นบนแล้วก็ซ้ายถ้าต้องการปรับฝั่งซ้ายนะคะเราหมุนไปทางนี้นะคะเราก็โยกนะคะตามปกติ
ครับ อ๋อ
อันนี้คือล็อกกระจกนะคะพอดีไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มแต่หลังจากที่ติดฟิล์มนะคะภายใน7 วันจะเพิ่งเลื่อนกระจกนะคะเพราะว่าเราเพิ่งติดฟิล์มให้นะ
ครับ
ที่นี่ ถ้าแดดมันร้อนจัดๆนะคะก็จัก4 วันก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเลื่อนกระจกของฝั่งที่ทั้ง3ด้านนะคะแต่ฝั่งเนี้ยก็คือเลื่อนอัตโนมัตินะคะแต่อย่าเพิ่งเลื่อนนะ
ครับผม
อันนี้เลื่อนได้ที่ยังไม่ติดฟิล์ม เดี๋ยวพี่ฟ้าจะขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับตรงหน้าจอนะคะเราก็จะสะท้อนหน้าจอด้วยอันนี้เราต้องใช้โทรศัพท์ออกมานะคะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราเชิญนั่งตรงนี้พี่ฟ้าจะไปนั่งฝั่งนู้น
ครับผม ให้พี่ปลามาก่อน อุ้ยได้นั่งครั้งแรก
วันนี้เลิกดีทั้งวัน
<laughs>
ที่เอากลับบ้านใช่ไหมเกม
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะคะไอ้ตัวนี้ไฟฉุกเฉินตามปกตินะคะ
ครับผม
ก็ตกลงนะคะ
ครับ
เอาคนขายกลับบ้านเลย
ที่นี่เรากด home นะคะ
ครับ
home ปุ๊บมันจะให้แยกอยู่สองฝั่งค่ะคือฝั่งวิทยุกับฝั่งบลูทูธ
ครับ
นะคะที่ตัวนี้คือเกี่ยวกับเครื่องเล่นแต่ตัวนี้เกี่ยวกับสะท้อนหน้าจอ
อืม อ๋อครับผม
นะคะ ถ้าวิทยุเรากดสัมผัสเข้าไปเลยนะคะ
ครับ
เราจะกดเลื่อนขึ้นตรงนี้ก็ได้นะคะถ้ากดปล่อยมันจะเลื่อนทีละ5แต่ถ้าเรากดข้างนะคะมันจะเป็นการหาคลื่นอัตโนมัตินะคะ
อืม อ๋อครับผม
เราจะกดฝั่งนี้ก็ได้หรือว่าเราจะกดที่ตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เราจะเลือกเลย
อ๋อ ครับ
นะ อันนี้คือเกี่ยวกับนี่แต่ถ้าสมมุติว่านะคะเราฟังไปปุ๊บนะคะเราชอบคลื่นนี่คุณฟ้าเปิดเสียงนิดนึงนะ ฟังไปปุ๊บเราชอบคลื่นนี่เราต้องการล็อกคลื่นนะคะสามารถกดข้างที่ตรงนี้นะคะกดข้างปั๊บนะคะเห็นไหมมันจะล็อกที่ 92.75
เดี๋ยวขอลดเพลงนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ค่ะดูเสียง อ๋อใช่ไหม
อ่าครับผม
อ๋อโอเคโอเคค่ะแล้วก็ถ้าสมมติเป็นคลื่นอื่นเนาะสมมุตินะคะ
อ่า ครับผม อ่ะ
เราลอง
นี่เหรอครับ
กดข้างใช่ค่ะ
กดข้าง
ใช่ นะคะ
อ๋อ ค้างมันก็ไป
ถูกต้องค่ะ
มันก็หาขึ้นเองเลย
ใช่ถูกต้องเราถ้าเราต้องการล็อกก็คือทำอย่างที่ป๋าบอกนะคะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราขี้เกียจหาเรามากดขึ้นที่เราล็อกไว้เลยก็ได้
ครับ
นะคะ ก็ว่ากันไปเนาะ มากลับคืนนะคะกลับก็คือปุ่มนี้เลย
ครับผม
ทีนี้ถ้าบลูทูธนะคะ เอาเครื่องของน้องสาวไหมล่ะเพราะว่าเครื่องของเรา
อุ้มเอาเครื่องอุ้มมา
เพราะน้องสาวใช้เครื่องของ อะไรอยู่
oppo ครับ
อ๋อ oppo แปลว่าใช่ oppo ทั้งครอบครัวเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่นะ ครับ
โอ้แน่นอน แต่พี่ป๋ายังไม่ได้โหลดไอ้ตัวโปรแกรมโอ้มีตารางเรียนด้วยแน่นอน
<laughs> ตารางเวียน
แน่นอนคักเลยแป๊บนึงนะ
เด็กเรียนครับ
ไปเปลี่ยนกัน
กึก
อันไหน Play Store
เด็กเรียน
ฮะ
ขออนุญาต Play Store ให้พี่ป๋านิดนึงค่ะพี่ป๋าจะโหลดโปรแกรมในตัวเฉพาะหน้าจอให้ด้วย
ผมต้องสะท้อนอยู่เว่า
ฮะ
ผมต้องสะท้อนอยู่เว่าเดี๋ยว <laughs> เอาสะท้อนนะสะท้อนหน้าจอ
เนี่ยนะซัพพอร์ตเนี่ย สะท้อนคืออย่างวะ
เอาก็สะท้อนใส่นี่ไง สะท้อนหน้าจอใส่นี่ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย